สวัสดีค่ะ พามาชมน้ำเต้า8เซียนนะคะ ทรงสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ฝนเพิ่งหยุดไปเมื่อกี้นะคะ เป็นน้ำเต้าที่ทานได้นะคะ เนี่ยนำไปแกงเลียงนะคะนำไปต้มจืดได้เลยนะคะ หรือเมนูอื่นๆตามถนัดนะคะ แล้วแต่บางบ้านนะคะ จะปรุงผัดใส่ไข่ก็อร่อยนะคะ แต่เราปลูกไว้นะคะ เก็บไว้ผลแก่นะคะ น้องๆนะคะ ทุกลูกนะคะ มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ ส่วนมากจะจองเข้ามาหมดนะคะ เพราะว่ารูปทรงเขาสวยนะคะ ปลูกไว้ให้ได้ผลแก่เพื่อนำไปเป็นของมงคลนะคะ ผลแก่เขาจะมีสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ เขาก็จะไปพ่นสีทองสีเงินกันนะคะ แล้วก็นำไปปลุกเสกค้าขายนะคะ ตามความเชื่อนะคะ นี่นะคะ น้องๆนะคะ โดนจองหมดเลยนะคะ ไอเราก็จะไม่ขายนะคะ เราอยากจะไว้ทำพันธุ์ด้วยนะคะ แต่ก็ให้ลูกดกนะคะ เราก็เลยรับออเดอร์ได้นะคะ ดกจริงๆนะคะนี่เห็นไหมคะล็อตนี้ใหญ่มากเลยนะคะ นี่ลูกเบิ่มเลยนะคะโอ้ลูกใหญ่มากได้ปุ๋ยดีนะคะ พอดีกล้วยมีขี้แพะนะคะ จากเพื่อนนะคะที่เลี้ยงแพะนะคะ เลี้ยงเขามีฟาร์มแพะนะคะ เอาขี้แพะมาฝาก ก็แปลกนะคะ มันใหญ่กว่าที่เราเคยปลูกตามปกตินะคะ แล้วก็ใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่ทำเองนะคะพ่นข้างบนนะคะพ่นดอกให้เขาติดดอกดกๆนะคะ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ทำง่ายๆนะคะนี่ เปลือกไข่นะคะ นี่ สีแดงๆนี่ค่ะ ใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยนะคะ กับพืชผักเรางามด้วยนะคะ ไม่ใช่ปุ๋ยเคมี ก็อาจจะเป็นหลายๆปัจจัยนะคะทำให้น้ำเต้าดกและสวยนะคะ แมงไม่กวนนะคะ น้ำเต้านี่ก็จะมีแมงเต่าทองตอมนิดๆหน่อยๆยาฆ่าแมลงไม่เคยใช้เลยนะคะ ส่วนมากจะเน้นปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ วันนี้ก็พามาชมเลยนะคะ ทรงสวยน้ำเต้านะคะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ วันนี้เราพามาชมน้ำเต้า8เซียนก่อนนะคะ เพราะเขาให้ผลแล้ว ให้ผลผลิตแล้วนะคะ ไล่ออกดอกออกผลเยอะนะคะ ข้างบนเดี๋ยวห้อยลงมาอีกนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาเก็บภาพสวยๆนะคะ ให้ชมอีกนะคะ ก็มีผลแก่ไปบ้างแล้วที่เราเด็ดนะคะ รูปทรงเขาจะเหมือนน้ำเต้า8เซียน มันเป็นเหมือนเลข8นะคะ หัวแบบนี้ อันนี้พันธุ์ใหญ่นะคะ มีพันธุ์เล็กด้วยนะคะ พันธุ์จิ๋วนิดนึง เล็กกว่านี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาชม น้ำเต้า8เซียนลูกใหญ่ก่อนนะคะ หายากแล้วนะคะ คนทักมานะคะ จองตั้งแต่ยังไม่ออกดอกเนี่ย <laughs> กดดันแม่ค้ามากเลยนะคะ ออเดอร์แบบนี้ ขอเลยนะคะ ลูกค้านะคะ โทรมาขอเลยนะคะ บอกอยากได้นะคะ ค่ะ ก็ฝากกดนะคะ ติดตามที่ Facebook กล้วยการเกษตรนะคะ ช่อง YouTube นะคะ กล้วยเหรียญโปรยทานนะคะ กล้วยก็จะ ลงนะคะ พวกผักดอกไม้พืชพันธุ์สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะคะ ไปแล้วนะคะ วันนี้พามาดูน้ำเต้าเซียนนะคะ เป็นพืชผักไม้มงคลนะคะ สวัสดีค่ะ